สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนคุยข่าวนะครับวันนี้เราพบกันสดๆแบบนี้นะครับแล้วก็ครึ่งชั่วโมงหลังจากนี้เป็นต้นไปก็เข้มข้นด้วยเนื้อหาต่างๆซึ่งวันนี้ก็มีหลากหลายประเด็นนะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นจากการไปดูบรรยากาศตอนนี้นะครับที่สภาเป็นไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวขึ้นมาดูเต็มๆเลยนะครับถ่ายทอดสดตอนนี้นะครับก็หลายช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นที่โทรทัศน์รัฐสภาหรือว่าที่ เอ็น บี ที ทู เอช ดี เราก็เปิดดูได้ลองดูสิครับไม่เป็นไรครับ ซี จี เราขึ้นซ้อนไปสิครับ ตอนนี้เป็นคุณถากรตันทสิทธิ์นะครับ เป็นสสของพรรคไทยสร้างไทยลองเปิดเสียงมาสิครับพูดเรื่องอะไรอยู่ครับตอนนี้ นี่นะฮะ
จำนวนสมาชิกทั้งหมด
ก็คงจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับ
เท่าที่มีอยู่ ของสภาผู้แทนราษฎร
วันนี้เนี่ยถกเถียงกันว่าจะเสนอคุณพิธาเนี่ย
สรุปนะครับท่านประธาน มี
ซ้ำอีกครั้งได้หรือเปล่านะครับ
พรรคการเมือง ที่ได้สมาชิกไม่น้อยกว่า
ตอนนี้ผมไม่ได้ยินเสียงนะครับ
ร้อยละห้า
นะฮะ
ก็คือจำนวนยี่สิบห้าคน
ว่าจะเสนอคุณพิธาซ้ำอีกครั้งได้หรือเปล่าด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ย หกพรรคการเมือง
เงื่อนไขที่บอกว่าเอาละ
เก้าชื่อ
ข้อบังคับเนี่ยพูดถึงเรื่องของญัตติ
ผมดูไปแล้วนะครับ หกพรรคการเมือง
ถ้าหากว่าเคยเสนอมาแล้วหลักการมันเดิมๆซ้ำๆเนี่ย
เก้าชื่อ จะเสนอชื่อ บุคคลดังกล่าว
มันตกไปแล้วจะเสนอกลับมาอีกครั้งไม่ได้นะครับ
เป็นนายกรัฐมนตรี จำนวนกี่ครั้ง
ก็มีการอภิปรายกันเรื่องนี้
ก็ได้ จนกว่าจะมีการสรรหา
แล้วก็ล่าสุดก่อนที่จะเข้ามาที่นี่เนี่ยก็เห็นว่าท่านประธานวันนอร์
นายกรัฐมนตรีได้ ผมเล่าเหตุผลต่อไปอีกนะครับทำไมผมพูดอย่างนี้
ก่อนที่ท่านจะลงบัลลังก์ไปนะครับท่านก็ ได้ให้แนวทางไว้คือการ
ท่านไปดูในวรรคที่สอง ของ
ได้ ว่ากันตามข้อบังคับมาตราหนึ่งห้าหนึ่งพอแล้วครับกลับมาที่นี่ครับ
รัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยในมาตรา
นี่แหละฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะครับว่าจะคืบหน้าไปถึงไหนคือตอนนี้
สองจุดสองต่อไปนี้นะครับ
ก็เดี๋ยวว่ากันตามข้อบังคับหนึ่งห้าหนึ่งก่อนคือคงจะให้สมาชิกรัฐสภาเนี่ยได้ตีความว่าญัตติเอาเป็นญัตติหรือเปล่านะครับที่เสนอคุณพิธาคราวนี้แม้แต่คราวที่แล้วก็ตามเป็นญัตติหรือไม่ถ้าใช่ก็คงเสนอซ้ำไม่ได้ถ้าไม่ใช่ก็คงจะเสนอซ้ำกลับเข้ามาได้และถ้ากลับเข้ามาได้ก็อยู่ที่เงื่อนไขเดิมแล้วครับเสียงรัฐสภาจะพอหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับในเรื่องของคุณพิธาแล้วก็เรื่องของการเป็นนายกรัฐมนตรีแต่เนื้อหาวันนี้ครับนี่ครับหวยแบบใหม่ความจริงเคยนำเสนอไปแล้วครับในคนคุยข่าวเราเนี่ยคือหวยในรูปแบบหกตัวแล้วก็สามตัวคือหกตัวนี่อาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วคือลอตเตอรี่ใบๆเราเนี่ยนี่ก็คือหวยหกตัวอยู่แล้วนะครับที่ซื้อกันเนี่ยนะอาจจะหวังรางวัลแค่สองตัวท้ายสามตัวท้ายก็ไม่ทราบอะแต่ท่านซื้อเนี่ยคือหกตัวแล้วก็มีการเพิ่มรูปแบบใหม่มาเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างโดยเฉพาะสามตัวเดี๋ยวจะมีการให้ซื้อแบบดิจิตอลด้วยเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูนะครับก็คือเริ่มมาจาก คณะรัฐมนตรีเคยมีมติเห็นชอบหลักการไปแล้วครับในเรื่องของการออกสลากรูปแบบใหม่คือ เอ็น สาม แล้วก็ แอล หก ตั้งแต่เดือนมีนาคมปี หกหก ก็ไม่ทราบว่าจะเรียกให้มันดูยากทำไมนะครับหรือว่ามันเป็นกฎหมายนะมันก็จะมีศัพท์ยากๆหน่อยเอา เอ็น สาม ก็คือ number สาม เลขสามตัวแล้วก็ แอล หก ก็คือลอตเตอรี่หกนี่ แอล หก เลขหกตัว เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วหลังจากนั้นก็ล่าสุดครับ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีก็มีมติอนุมัติหลักการร่างกฎหมายสามฉบับค่อนข้างยาวครับเป็นภาษากฎหมายเอาเป็นว่า ไม่ต้องทราบหรอกเอาเป็นว่าเรื่องของ เอ็น สาม แอล หก เรานี่แหละอนุมัติหลักการร่างกฎหมายละแล้วก็ขั้นตอนหลังจากนี้ถามว่าแล้วจะซื้อได้หรือยังหวยรูปแบบใหม่เนี่ยยังนะครับขั้นตอนก็คือเดี๋ยวจะต้องรอทางคณะกรรมการสลากเนี่ยเอาไปเข้าที่ประชุมนะครับแล้วก็เคาะรูปแบบเคาะประเภทออกมาอีกครั้งหนึ่งว่าเดี๋ยวจะทำกันยังไงซึ่งก็คาดว่าเร็วๆนี้แหละครับคงจะได้เห็นการซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรูปแบบใหม่คือ เอ็น สาม แล้วก็ แอล หก เดี๋ยวเจาะลึกลงไปในรายละเอียดนะครับเอาสามตัวก่อน เอ็น สาม แอล หก อะไรไม่รู้โอ้ยากเย็นภาษาชาวบ้านคุณผู้ชมครับหวยสามตัวจะซื้อสามตัวเนี่ย นี่เลยครับ เอ็น สาม เราเนี่ยหวยสามตัวหวยประเภทนี้ที่เป็นรูปแบบไหนรูปแบบใหม่คือสมทบเงินรางวัลได้หนึ่งงวด คือเลขศูนย์ ศูนย์ถึง ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ถึงเก้า เก้า เก้าเนี่ยเนี่ยสามตัวเนี่ย ถ้าหากว่างวดนั้นๆไม่มีใครถูกเงินรางวัลจะถูกสะสมไว้ อีกหนึ่งงวด งวดข้างหน้า ถ้าหากว่างวดหน้าไอ้เลขเดิมเนี่ยยังไม่มีใครถูกอีกยังไม่มีใครถูกสามตัวอีกปรากฏว่ามันจะมีการส่งเงินกลับคืนเข้าคลังคือสะสมไว้ให้หนึ่งงวดแล้วจะมีการขายที่ไหนบ้างครับที่เดียวเลยครับผ่านดิจิตอลอย่างเดียวเลยแอปเป๋าตังที่ท่านเคยซื้อสลากดิจิตอลอยู่แล้วสามารถซื้อเลขสามตัวก็ได้ ซึ่งก็มีเงื่อนไขเหล่านี้นะครับคงจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ ซื้อหวยสามตัวเนี่ยนะไม่ทราบเคยไปซื้อที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าคุณผู้ชมครับ เลือกหมายเลขได้สามหลักนะศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ถึงเก้า เก้า เก้าเนี่ยเอาแต่ละหลักก็มีสิบตัวศูนย์ถึงเก้าต้องอธิบายไหมฮะเนี่ย แล้วก็เลขแต่ละหลักจะซ้ำกันก็ได้มีใครชอบเลขตองไหมครับตองห้า ตองแปดนี่เลยครับได้เลยแต่ละหลักจะเลขซ้ำกันสุดแล้วแต่เลยครับได้หมดเลยเสร็จแล้วอย่างนี้อ่ะผมสมมุติวันนี้วันที่สิบเก้า เดือนกรกฎาคมอ่ะผมก็อยากจะซื้อวันที่วันนี้กันละกันสมมุติซื้อหนึ่งเก้าเจ็ดตำรวจอย่ามาจับผมนะครับนี่ผมบริการประชาชนอยู่ไม่ได้ชักชวนเล่นการพนันนะครับ ซื้อหนึ่งห้าเจ็ดเออหนึ่งเก้าเจ็ดนี่นะอ้าวแล้วมีกี่รางวัลอะไรบ้างเขาบอกว่าหวยสามตัวเนี่ยมีสี่รางวัล ก็คือรางวัลสามตัวตรงเลยคืออะไรครับหวยออกหนึ่งเก้าเจ็ดนี่ผมซื้อไว้หนึ่งเก้าเจ็ดผมถูกเต็มๆเลยนี่นี่สามตัวตรงแล้วมีอีกครับ สามตัวสลับ คุ้นๆไหมฮะ คุ้นๆนะครับ นี่ถ้าหากว่าหวยเนี่ยออก หนึ่งเจ็ดเก้า เก้าหนึ่งเจ็ด เจ็ดเก้าหนึ่ง อะไรก็ตามเนี่ยให้มันอยู่ในสามตัวเนี้ยสลับตำแหน่งกันได้ก็ถูกหวยด้วยนะเนี่ย ในรางวัลสามตัวสลับมีอีกครับโอ้โหลุ้นหลายต่อเหลือเกิน สองตัวตรงครับหมายถึงว่า ซื้อหนึ่งเก้าเจ็ดเนี่ย ถ้าหากว่าออกหนึ่งเก้าศูนย์ นี่ผมถูกสองหลักคือสองตัวตรงนี่ผมก็ถูกด้วยหรือ ออกศูนย์เก้าเจ็ดข้างหน้าผมไม่ถูกนะหนึ่งเนี่ยแต่ถูกเก้าเจ็ด สองหลักนี้ ผมถูกอันนี้ด้วยนี่สองตัวตรงในหวยสามตัวเนี่ยนี่นะเอาหมดหรือยังเนี่ย โอ้มีอีกมีรางวัลพิเศษอีกซึ่งก็จะเป็นเลขรางวัลซึ่งออกให้พิเศษในงวดนั้นๆเลยนี่นะฮะแล้วคุณผู้ชมครับผมซื้อแค่หนึ่งเก้าเจ็ดครั้งเดียวเนี่ยผมลุ้นได้ครบทั้งสี่รางวัลนี้เลยอาจจะถูก รางวัลใดรางวัลหนึ่งสี่รางวัลเนี่ยลุ้นได้เลยทีนี้มาดูหลักเกณฑ์กันก่อนครับปกติแล้วอันนี้เป็นหลักเกณฑ์ทั่วๆไปเป็นกฎหมายเก่านะครับพรบสำนักงานสลากปีหนึ่งเจ็ดนู่นย้อนกลับไปถ้าหากว่าวันนี้เราไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาสักใบจะเป็นดิจิตอลก็ได้ เขาจะแบ่งเงินแบบนี้ครับอ่ะสมมติว่าซื้อร้อยบาท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่นะ เอาแบ่งไปเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือหกสิบบาทเป็นเงินรางวัลเอามาจ่ายคุณนั่นแหละ หกสิบบาท แล้ว ยี่สิบสามบาทเป็นรายได้แผ่นดินนี่ไงฮะเข้ารัฐบาลถือเป็น อีกหนึ่งรายได้หลักของรัฐบาลเลยแหละครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยปีปีหนึ่งส่งงบเข้าเอาเหอะติดอันดับหนึ่งอันดับสองตลอดอ่ะเนี่ยรายได้ดีมากแล้วก็เป็นสิบเจ็ดบาทก็คือเป็นค่าบริหารงาน เข้าไปที่สำนักงานสลากเนี่ยสิบเจ็ดบาทรวมแล้วร้อยบาทนะก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เขาแบ่งเงินอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็หกสิบบาทนี่แหละก็เอาไปแบ่งเป็นเงินรางวัลแต่ละประเภทสี่ประเภทเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับเอามีอีกนะฮะหกตัวอ่าหกตัวบ้าง อย่างที่บอกครับคุ้นอยู่แล้วหกตัวเพราะว่าเราก็ซื้อลอตเตอรี่เป็นใบๆเนี่ยนะครับอันนั้นก็หกตัวอันนี้เหมือนกันครับ เป็นลักษณะการซื้อเหมือนลอตเตอรี่นั่นแหละแต่ว่าจะไม่มีการจัดพิมพ์ออกมาเพิ่มเติมนะสำหรับคนที่ซื้อผ่านเป๋าตังนะส่วนคนที่ซื้อสลากแบบใบๆก็คืออยู่ในนี้แหละไอ แอล หก หวยหกตัวเนี่ยเป็นสลากแบบใบนะครับ แล้วเงินรางวัลอันนี้ไม่สมทบนะครับถ้าหากว่างวดไหน ไม่มีคนถูกเลขนั้นๆ ก็จะนำรายได้ส่งคืนกลับเข้ารัฐเป็นรายได้แผ่นดินหมดเลยไม่สมทบให้นะครับ เหมือนกันนี่นะฮะเลือกหมายเลขหกหลักแต่ละหลักมีสิบหมายเลขเอาเข้าใจกันอยู่แล้วเหมือนเดิมเหมือนหวยปกตินี่เป็นหวยรูปแบบใหม่นะครับหลังจากนี้ก็เดี๋ยวคงได้ติดตามกันนะครับว่าเดี๋ยวจะเริ่มใช้กันเมื่อไหร่ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งครับเป็นประเด็นร้อนครับคุณผู้ชมครับอันนี้ นี่นะฮะ เดือดยกสองเดิมทีเราก็เกาะติดสภาด้วยเรื่องนี้ เดือดยกสองคุณผู้ชมครับ คุณพิธาน่าจะแข่งกับคุณพิธา ผมว่าพูดเรื่องนี้ดูเอาละเดี๋ยวดูหน้าต่อไปสิฮะ อ่าทีมงานก๊อปมาผิดนะครับนะก๊อปมาผิดเอางั้นเดี๋ยวงี้ขอดูสภาอีกรอบนึงครับคุณผู้ชมครับเปิดมาหน่อยยังไม่เข้าเรื่องนี้ครับฟังผมครับ เปิดสภาขึ้นมาครับ ไหนฮะอ่าตอนนี้พูดเรื่องอะไรกันอยู่ครับคุณถากรนะครับ นี่ คือต้องเจาะกันเลยอ่ะ ต้องเจาะกันเลยเพราะว่าเรื่องของข้อบังคับการประชุมตอนนี้พูดกันมาตั้งแต่เช้านะครับ ตั้งแต่เช้าไม่ไปไหนเลยนะครับสภาชุดนี้ คุณผู้ชมครับ โอ้โหจริงๆนะ คือเริ่มมาตั้งแต่เช้าเนี่ยคุณสุทินคลังแสงสสพรรคเพื่อไทย นะครับ มีการเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีกะจะให้โหวตเหมือนวันที่สิบสามเลย กะว่าวัดกันนะเอา จะได้จะไม่ได้จะได้สวเท่าไหร่แต่ก็ดันมาเจอเรื่องของข้อบังคับประชุมสภาที่ว่ากันนี่แหละครับว่าถือเป็นการเสนอยติเก่าที่ตกไปแล้วหรือไม่ นี่นะฮะ ก็ต้องมาตีความกันอีก ในส่วนของคนที่เห็นว่าตกไปแล้ว ก็คือซีกซีกสิบพรรคเนี่ยขั้วรัฐบาลเดิมเนี่ยแล้วก็สวส่วนใหญ่เนี่ยเห็นว่ามันเป็นยติแล้วจะมาเสนอซ้ำในสมัยประชุมนี้ได้อย่างไร ส่วนฝ่ายที่อยู่กันแปดพรรคเนี่ยนะครับสามร้อย สิบสองเสียงถ้าหากว่าหักท่านประธานไปหนึ่งเสียงแล้วสามหนึ่งหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเห็นพ้องต้องกันว่า นี่ไม่ใช่ยตินี่เป็นการทำตามรัฐธรรมนูญนี่แหละฮะ เดี๋ยวกลับมาครับแล้วเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ดีกว่าครับช่วงหน้ากลับเข้ามาต่อกันเรื่องนี้ครับนี่เป็นเป้าหมายหลักของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลยครับคืออยากให้ประชาชนมีความเข้มแข็งลูกหลานมีอนาคตที่ดีครับ ไปตามสไลด์มาให้ครบ บอกข้างบน
การออกกำลังกายนะครับ ถ้าท่านออกแล้วเนี่ยท่านจะมีความสุขนะพอเหงื่อออกแล้วท่านรู้สึก รู้สึกสบายรู้สึกมีความสุข และที่สำคัญเราจะได้เพื่อนด้วย ผมจะชวนเพื่อนๆเนี่ยออกมาเดินวิ่ง ถ้าวิ่งได้ก็วิ่งด้วย ให้ถึงอายุสักเก้าสิบหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมปีนี้นะครับ มาเดินมาวิ่งปั่นจักรยานนะครับ และขอขอให้ทุกท่านสุขภาพดี อย่าเป็นโรคภัยใดๆทั้งสิ้นนะไม่เฉพาะว่าสโตรกโรคภัยอื่นๆก็อย่าอย่าเป็นนะครับ
แสงน้ำใจไทยทั้งชาติ เดิน วิ่ง ปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ เก้า เฉลิมพระเกียรติ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมัครและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ race dot thai dot run
พี่ครับพี่ครับพาผมไปเช็คผลโอเน็ตหน่อยนะพี่ด่วนเลย
แท็กซี่ ส่งฉันไปเช็คเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหน่อยสิ
ผมก็รีบไปเช็คเครดิตบูโรไปส่งผมหน่อย นุ่มนุ่มช่วยพาลุงไปเช็คยอดเงินสมทบชราภาพหน่อย
เอางี้ ไปพร้อมกันหมดนี่แหละ ไปด้วยทางรัฐ
ทางรัฐ
ทางรัฐ
ทางรัฐแอปพลิเคชันใหม่ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นติดต่อหน่วยงานรัฐสะดวกปลอดภัย เชื่อมโยงบริการของภาครัฐ เร็วง่ายครบจบทุกเรื่องรัฐ ทางรัฐถึงรัฐช่องทางเดียวง่ายจบครบทุกช่วงวัย โหลดเลย
ร่วมพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน
เมื่อปรับโควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่นแล้ว หลายคนอาจจะสงสัยว่าต้องใส่แมสแบบไหนอย่างไร วันนี้เราจะมาบอกกันค่ะ อยู่ในห้องคนเดียวไม่ต้องใส่ก็ได้ อยู่ในที่โล่งแจ้งอากาศถ่ายเทสะดวกไม่ต้องใส่ก็ได้ กินอาหารกินน้ำไม่ต้องใส่ แล้วแบบไหนล่ะที่ควรใส่ อยู่ในที่ที่มีคนเยอะๆแออัดแบบตลาดนัดเนี่ยแหละควรใส่ เป็นผู้ติดเชื้อและผู้สัมผัสเสี่ยงสูงแบบนี้ควรใส่ และกลุ่ม หกศูนย์แปด สูงวัยคนป่วยคนท้องกลุ่มนี้ก็ควรใส่ ถึงแม้ว่าโควิด สิบเก้า จะยังคงอยู่แต่ว่าเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ใส่แมสเมื่อพิจารณาแล้วว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงรักษาสุขอนามัยส่วนตัวฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นประชาชนปลอดภัยเศรษฐกิจไทยเข้มแข็ง
ทริปตัวแตกไปกิน ไปฟิน ที่ฉะเชิงเทรา ไปกันเลยจ้า ปักหมุดชิม ปักหมุดช็อป แล้วปักหมุดแชร์ อาหารคาว อาหารหวาน จะของทานเล่น จะเครื่องดื่ม มีครบ โอ้ยฟิน ปะปะปะไปฉะเชิงเทรากันเถอะ
แล้วก็เรื่องที่คนคุยข่าวของเราก็ติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องคือเรื่องของหุ้นสื่อของคุณพิธานี่แหละครับล่าสุดคุณผู้ชมครับปรากฏว่าทางศาลรัฐธรรมนูญท่านก็มีมติรับคำร้องเรื่องนี้ของทางกกตไว้พิจารณาวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพสสของคุณพิธาสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหนึ่งวงเล็บหกประกอบเก้าสิบแปดวงเล็บสามหรือเปล่าวันนี้มีมติเอกฉันท์คุณผู้ชมขนลุกเหมือนผมไหมครับเอกฉันท์เลยนะครับไม่มีใครที่ไม่เห็นด้วยเลยเห็นด้วยทุกท่านเลยครับที่จะรับเรื่องนี้ไว้พิจารณาวินิจฉัยและที่สำคัญขีดเส้นใต้ตอนนี้สั่งให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หยุดปฏิบัติหน้าที่สส อยู่ในสภาต่อไปไม่ได้แล้วครับไม่ทราบเหมือนกันครับว่าจะมีหนังสือที่เป็นทางการเนี่ยไปถึงที่สภาวันนี้หรือไม่ถ้าถึงวันนี้ก็คงจะต้องออกจากห้องประชุมเลยทันทีหรือถ้าถึงหลังจากนี้วันนี้ก็คงยังสามารถอยู่ในห้องประชุมก่อนได้แม้ว่าจะมีข่าวออกมาแล้วแต่ทางราชการเราก็ต้องว่ากันด้วยหนังสือนะครับทีนี้ย้อนกลับไปนิดนึงครับกกตเนี่ยทำให้เรื่องนี้ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญได้อย่างไรคือมันก็มีคนมาร้องเรื่องนี้กับกกตเยอะครับหลายคน สามสี่ คนนะครับว่าคุณพิธาเนี่ยถือหุ้น ไอ ที วี อยู่ปรากฏว่ากกตเนี่ยมีมติหกต่อสามไม่รับคำร้องเลย นักร้องต่างๆนานาที่มาร้องกกตให้เหตุผลบอกว่าเลยเวลาหลายคนก็ยังงงอยู่ผมก็งงงงถึงทุกวันนี้ว่าเลยเวลาแปลว่าอะไรแล้วเวลาไหนที่จะร้องได้แล้วก็มาอ๋อครับ ว่าที่ไม่รับเนี่ยอ๋อเพราะจะยื่นเองนั่นเองครับเพราะกกตมองว่าเรื่องนี้ความปรากฏสามารถใช้ช่องทางตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ยื่นได้รัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ว่าอย่างไรครับบอกว่าสสหรือสวสามารถเข้าชื่อการเสนอต่อท่านประธานให้ยื่นเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้พิจารณาวินิจฉัยเรื่องสมาชิกภาพว่าสิ้นสุดลงหรือไม่ตามรัฐธรรมนูญยื่นได้และศาลท่านก็อาจจะสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยก็ได้เป็นเรื่องของศาล ถ้าหากว่ารับแล้วจะไม่สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็เป็นไปได้ หรือจะรับแล้วสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันและในมาตรานี้ยังพูดถึงอำนาจของกกตครับที่ไม่ต้องรอสสสวไปยื่นกกตเห็นเอง รู้เรื่องเองมีข้อมูลเองก็ส่งเรื่อง ให้ศาลท่านวินิจฉัยเหมือนสสสวเข้าชื่อเสนอท่านประธานเลยด้วยระเบียบกกตว่าความปรากฏ เนี่ยความปรากฏแปลว่ากกตท่านมีข้อมูลเองรู้เองเห็นเองได้ข้อมูลด้วยตนเองไม่ต้องรอนักร้องที่ไหนมาร้องท่านยื่นเองได้แล้วย้อนกลับไปดูนิดนึงครับหลายคนก็ชอบไปเทียบ บอกว่าเนี่ย คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถือหุ้น ไอ ที วี อยู่เท่าไหร่นะครับ สี่หมื่นสองพัน หุ้น แล้วก็ว่างครับ ว่างกดเครื่องคิดเลขครับ ว่ามันมีอยู่กี่หุ้นทั้งหมดบมจ ไอ ที วี เนี่ย แล้ว สี่หมื่นสองพัน หุ้นคิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เท่านั้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์ว่างครับ ศาลกฎหมายขออภัยครับกฎหมายไม่เคยบอกนะครับว่าถือ น้อยไม่ผิดกฎหมายข้อไหนครับไม่มีนะ นี่ตัวอย่างนี้ครับ คุณสุรโชคทิวากรครับอดีตผู้สมัครสทที่กาญจนบุรีปรากฏว่าคุณสุรโชคเนี่ยไปถือหุ้นบมจอสมทครับ หนึ่งหุ้น มูลค่าห้าบาทคุณผู้ชมครับมีใครว่างไหมฮะช่วยคิดหน่อยครับหนึ่งหุ้นเนี่ยถือเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของบมจอสมทครับผมว่าน้อยกว่าคุณพิธาอีกอะ คุณสุรโชคเนี่ยถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองยี่สิบปีนะครับ มีโทษคุกด้วยแต่รอลงอาญาโชคดีไปครับ หมดอนาคตเลย ทางการเมือง ส่วนอีกหนึ่งคนที่ชอบเอาไปเทียบกันคือกรณีคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์นี่อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ คุณชาญชัยเนี่ย ถือหุ้นสื่อ กกต ที่นครนายกกล่าวหาคุณชาญชัยแบบนั้นว่าเฮ้ยคุณชาญชัยถือหุ้นสื่อถามถือหุ้นอะไร ถือหุ้น เอ ไอ เอส ครับสองร้อยหุ้น เอ ไอ เอส เป็นสื่อหรือเปล่า เป็นบริษัทสื่อหรือเปล่าไม่ใช่ แล้วทำไมกกตจึงตีความว่าคุณชาญชัยเนี่ยถือหุ้นสื่อเพราะอย่างนี้ครับบังเอิญว่า เอ ไอ เอส เนี่ยไปมีบริษัทลูก สองบริษัทนี้แล้วเป็นหุ้นสื่อ เป็นบริษัทสื่อกกตเลยบอกเฮ้ยอย่างนั้นคุณถือหุ้น เอ ไอ เอส แปลว่าคุณครอบงำไอ้สองบริษัทนี้ด้วยนี่ว่าคุณถือหุ้นสื่อทางอ้อม นี่แหละฮะศาลท่านจึงต้องถามว่า เขาถือ เท่าไหร่ ครอบงำ เอ ไอ เอส ได้หรือไม่ ถ้าครอบงำ เอ ไอ เอส ได้แปลว่าบริษัทสื่อสองบริษัทนี้คุณก็ต้องครอบงำได้ แล้วศาลท่านก็วินิจฉัยอย่างละเอียดละออคุณผู้ชมครับ นี่เป็นศาลยุติธรรมปกติเนี่ยเพราะเป็นคดีที่ไม่ได้ไม่ได้ช่วงหลังเลือกตั้งแบบนี้ ปรากฏคืนสิทธิ์สมัครสสคุณชาญชัยได้ลงสนามต่อครับถึงแม้ว่าจะแพ้แต่ก็เอาเถอะได้สิทธิ์การลงสนามสมัครสส คืนกลับมาเพราะถือน้อย ครอบงำ เอ ไอ เอส ไม่ได้คุณผู้ชมเห็นความต่างไหมครับ นี่มันสองทอด สองทอดเขาจึงต้องถามว่าถือเยอะถือน้อย แต่ถ้าทอดเดียว หุ้นเดียวก็โดนครับ กี่เปอร์เซ็นต์ใครว่างนะครับลองไปคูณไปหารให้ผมหน่อย หนึ่งหุ้นน่ะบมจ.อสมทมีกี่หุ้นครับไปหารให้หน่อย นะฮะและมูลค่าแค่ห้าบาท ตัดสิทธิ์ยี่สิบปีนะครับเอาล่ะส่วนคุณพิธาครับ คุณพิธาเนี่ย ดูอันนี้ครับ นี่เป็นไทม์ไลน์ที่เคยเกิดขึ้นกับคุณธนาธรมาแล้วครับแต่เรื่องนี้มีนักร้องครับคุณศรีสุวรรณนะฮะ ไปร้องกกต.ว่าคุณธนาธรเนี่ยถือหุ้นวีลักษณ์มีเดีย ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสามหรือไม่ มาตราเดียวกันเลยคุณพิธา เรื่องหุ้นสื่อแล้วจากนั้นกกต.ก็มีมติแจ้งข้อกล่าวหายื่นศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่คุณคุ้นไหมครับคุณพิธาครับ แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยให้ นายธนาธรสิ้นสภาพสส เนี่ย ยี่สิบ พฤศจิกาหกสองหลังจากนั้นคุณผู้ชมปรากฏว่าก็ไปสู้กันต่อที่คดีอาญาเพราะมีโทษด้วยทางคดีอาญากกต.ดำเนินคดีอาญาต่อครับ แต่ปรากฏว่ากว่าจะถึงขั้นตอนตำรวจกว่าจะถึงขั้นตอนอัยการ ที่สุดแล้ว อัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องซะอย่างนั้นนะครับ นี่ก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับตามกฎหมายผมก็มิอาจไปก้าวล่วงเป็นเรื่องของท่านแต่ปรากฏว่าคุณธนาธรรอดคดีอาญานะซึ่งก็เป็นคนละเรื่องกันกับศาลรัฐธรรมนูญเอาไปเทียบกันไม่ได้ทั้งคนละศาลกันนะครับแต่ว่ารอดอาญา ดูไทม์ไลน์เหล่านี้ไว้ให้ดีนะครับเอาละคุณธนาธร นี่อันนี้คุณพิธาบ้างเหมือนกันครับคุณต้องสู้เนี่ยสองขยัก ขยักแรกคุณขาดคุณสมบัติหรือไม่ ถ้าไม่ขาดไอ้ที่ศาลสั่งคุณหยุดปฏิบัติหน้าที่สสไว้วันนี้ ก็ต้องคืนให้ครับ คุณพิธาเดินกลับเข้าสภาในฐานะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้เลย แต่ถ้าขาดคุณสมบัติครับ ก็ขั้นตอนก็มาถึงคดีอาญาต่อใครจะไปรู้ครับท่านอาจจะรอดแบบคุณธนาธรก็ได้ถูกไหมฮะ แม้ว่าจะขาดคุณสมบัติคดีอาญาอาจจะรอดก็ได้อัยการสูงสุดท่านอาจจะใช้มาตรฐานอะไรของท่านน่ะเหมือนเดิมอ่ะ ในการไม่สั่งฟ้อง อ่ะสั่งไม่ฟ้องซะอย่างนั้นนะครับ เอาละมาดู ไอ ที วี กันต่อเพื่อความเข้าใจ คงจะไม่ต้องย้อนกลับไปไกลมากคุณผู้ชมครับ หลายคนเนี่ย ตอนนี้ ไม่ค่อยได้ยินละถ้าเป็นแรกๆเนี่ยได้ยินบ่อยบอกเฮ้ย ถ้าบอก ไอ ที วี เป็นสื่อเนี่ย ไหนกดช่องไหนบอกมาดิ จะดู ไอ ที วี ตอนนี้กดเลขอะไร ไม่มี ช่อง ไอ ที วี ไม่มีแล้วแต่คุณผู้ชมครับจำไว้ให้ดีครับอย่าไปพูดแบบนี้ที่ไหนมันคือการแสดงความไม่รู้ครับอย่างนี้ครับคุณพิธาเนี่ยถือหุ้นบมจ ไอ ที วี ครับบมจ ไอ ที วี สี่หมื่นสองพัน หุ้นต้องบอกว่าเคยถือนะ ปัจจุบันนี้ โอนให้คนอื่นไปแล้ว แล้วก็บอกว่าที่ถือเนี่ยไม่ได้ถือเอง ถือแทนเป็นผู้จัดการกองมรดก ถือเนี่ยบมจ ไอ ที วี เสร็จแล้วคุณผู้ชมค่อยๆดูบมจ ไอ ที วี เนี่ยก็ไปทำธุรกิจนู่นนี่นั่น อะไรก็ได้ทำโฆษณาทำประชาสัมพันธ์ขายขนมครกขายหมูปิ้งอะไรก็ได้ไม่รู้อะทำอะไรก็ได้เนี่ยคุณเป็นเอกชนเนี่ยแล้วหนึ่งในนั้นที่เขาทำอะไรก็ได้คือสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี เพียงแต่วันนี้สถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี ไม่มีแล้วจริงครับไม่มีจริง แล้วบมจ ไอ ที วี มีอยู่หรือไม่ อยู่นี่ครับ ยังอยู่ ยังส่งงบอยู่ทุกปีนะครับ ทีนี้ปัญหาคือถ้าจะสู้เนี่ยไม่ใช่สู้ว่า ไอ ที วี ช่อง ไอ ที วี ไม่มีแล้วเพราะมันไม่มีจริงๆแต่ต้องสู้ว่าอะไรครับ ไอ้นี่เป็นสื่อหรือเปล่า เป็นธุรกิจสื่อหรือไม่ ถ้าไม่ใช่ก็รอด หรือถ้าเป็นธุรกิจสื่อและพิสูจน์ได้ว่าไอ้ สี่หมื่นสองพัน หุ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ที่ไปคูณกันมาน่ะ ไม่ใช่ถือเองเป็นการถือแทน แล้วถ้ามีมาตรฐานกฎหมายบอกถือแทนแล้วรอด ก็รอดครับ แต่ ก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ นะครับและให้ข้อมูลคุณผู้ชมอย่างนี้ครับตอนนี้บมจ ไอ ที วี ที่เขายังดำรงอยู่เนี่ยที่ว่ากันว่าอยู่เพื่อสู้คดีจริงครับ สู้คดีอยู่กับสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะให้กลับมาดำเนินธุรกิจทีวีอีกครั้งน่าสนุกครับแล้วก็เขา เขาคือบมจ ไอ ที วี เนี่ยชนะทุกครั้งนะครับชนะสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีมาตลอด เห็นความต่างหรือยังครับ สถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี ไม่ใช่บมจ ไอ ที วี คุณพิธาหรือใครก็ตามจะไปถือหุ้น สถานีโทรทัศน์ช่องนั้นช่องนี้ไม่ได้ล่ะครับมันเป็นตึกเป็นอาคารใครจะไปถือได้การไปถือหุ้นถือหุ้นเอกชน วันนี้บริษัทยังอยู่ ข้อพิสูจน์ก็ว่ากันไปครับในเรื่องของข้อเท็จจริง อาจจะไม่ใช่เรื่องที่อยู่ในกระแสนะครับเพราะการพูดคุยเรื่องนี้เนี่ยมักจะใช้ความคิดเห็นเป็นหลัก ความรู้สึกประกอบ แล้วก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ อย่างที่เห็นไม่เป็นไรครับเป็นสิทธิ์ของทุกท่านวันนี้ม็อบเกิดแน่นอนครับเกิดแล้ว รอบสภาคนเต็มเลยคุณผู้ชมครับเราไม่มีภาพให้ดูคงต้องไปดูที่อื่น มีม็อบไปอยู่ทั้งด้านหน้า ด้านในผู้สื่อข่าวไปรออยู่แล้วนะครับบังเอิญว่ารั้วมันสูงก็เลยเข้าไปข้างในไม่ได้ ส่วนตำรวจ ตำรวจก็ไปรออยู่แล้วแล้วคุณผู้ชมก็ทราบดีครับตำรวจเมืองไทยเนี่ย สุภาพอ่อนโยนอ่อนหวานครับ พูดใส่โทรโข่ง พูดใส่รถที่มีเครื่องขยายเสียงพี่น้องครับ กลับเถอะครับการชุมนุมของท่านผิดกฎหมาย อย่าสร้างความแตกแยกเลยนะเขาคงจะฟังท่านล่ะครับเขาคงจะกลับล่ะครับนี่คือตำรวจบ้านเรานะ เอ่อยอมถอยหมดคือไม่อยากปะทะ แล้วก็แน่นอนครับทุกท่านเป็นประชาชนเหมือนเหมือนกันไม่มีใครอยากปะทะหรอกครับ วาทกรรมประเภทที่ว่าตำรวจคอยจะเอามาปราบประชาชนไม่จริงหรอกครับ ประชาชนส่วนใหญ่ยังปกติสุขดีนะครับส่วนท่านที่จะออกไปแสดงความคิดความเห็นซึ่งเป็นการชุมนุมสาธารณะ ตามกฎหมายเนี่ยทำได้ครับ สงบสันติปราศจากอาวุธแสดงความคิดเห็นได้อยู่แล้วครับบ้านนี้เมืองนี้แต่หลังจากนี้ก็ติดตามกันต่อแล้วครับว่าจะเป็นอย่างไร คุณพิธาจะ ได้กลับเข้ามาในสภาอีกครั้งหรือไม่ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นลบหรือเป็นบวกก็ว่ากันไปนะครับส่วนการถ่ายทอดสดสภาวันนี้ท่านผู้ชมที่ติดตาม เอ็น บี ที ภาคกลางของเราก็ติดตามกันต่อไปถ้าหากว่ามีช็อตเด็ดช็อตสำคัญเดี๋ยวตัดให้ชมนะครับวันนี้ลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ